อีจ๋า
ไปไหน
เดี๋ยวเรานี่แล้วอย่าซักผ้า
ขอบคุณค่ะ
ดาวนี่หอมใช่ไหม
ใช่
อีจ๋า
ขอบคุณค่ะ
ดาวนี่หอมใช่ไหม
ใช่
อีจ๋า
ดาวนี่หอมใช่ไหม
อีจ๋า